ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือเป็นปีที่สองสำหรับการจัดโครงการ Green Mission โดยความร่วมมือของคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับบริษัท กัลฟ์ ดีเวลลอปเม้นท์ จำกัดมหาชน และสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานวิทยทรัพยากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ และยังคงได้รับความสนใจจากนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศในการเข้าร่วมโครงการอีกเช่นเคย ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดให้มีการแข่งขันนวัตกรรมในรอบ Fast Track อีกด้วย แนวคิดของโครงการในปีนี้มีชื่อว่า Climate Change Adaptation โลกเปลี่ยนเราปรับ โดยมุ่งเน้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ เพื่อให้เยาวชนได้ตระหนักถึงปัญหาที่โลกกำลังเผชิญ และเป็นแรงผลักดันในการระดมความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อรับมือกับปัญหาดังกล่าว ซึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสุทธิ์เพียรมนกุล รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้อธิบายถึงความสำคัญและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้ตระหนักถึงปัญหาที่จะต้องเผชิญร่วมกัน และร่วมกันหาหนทางในการปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ประเด็นในการจัดการ climate change เนี่ยนะที่ปีนี้โครงการ Green Mission นะครับรุ่นที่ สอง เลือกมาเนี่ยก็คือเราควบรวมการตั้งรับปรับตัวกับการทำ capacity building ขึ้นมานะครับในช่วง สองถึงสาม ปีหลังให้ความสำคัญกับเรื่องของการตั้งรับปรับตัวเยอะมากนะครับเพราะว่าเขามองว่าลดอันอาจจะไม่ทัน นะครับดังนั้นโฟกัสลดอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในระยะ ห้า ปี สิบ ปีนี้ ดังนั้นต้องโฟกัสทำอะไรบางอย่างกับ adaptation กระบวนการทั้งหมดนะครับประมาณเกือบ หก เดือน นะเราเราทำสองเรื่องใหญ่ๆด้วยกัน เรื่องที่ หนึ่ง คือ การให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วเรามีกลไกในการสนับสนุนให้น้องสามารถไป learning นะครับทำตรงนี้ เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยเข้าใจจริงและมีความรู้เรื่องนี้จริง พอน้องมีความรู้มีความเข้าใจตรงนี้จริงเนี่ยเราใช้สิ่งต่างๆ พวกนี้เป็นเกณฑ์ด้วยนะในการที่จะดึงและคัดเลือก ยี่สิบ ทีม เข้ามาทำบูตแคมป์กับเรา ความรู้พื้นฐานความเข้าใจที่ถูกต้องเลยเป็นเรื่องสำคัญนะก็เลยจะเป็น สอง สิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับคือคุณต้องรู้และคุณต้องมา initiate นะครับสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา เพื่อจะต่อยอด ปลูกฝังสิ่งต่างๆพวกนี้ให้ลึกอยู่กับเขา และพร้อมที่จะไปลงมือทำในพื้นที่ในสังคมที่เขาอยู่อาศัยครับ
ด้านนางสาวธีรตีพิสาเตวิทพสุดรองกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการบริษัท กัลฟ์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน เปิดเผยถึงการเข้ามาร่วมมือในการจัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม และยังสอดรับกับพันธกิจของกัลฟ์ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอีกด้วย
กัลฟ์เนี่ยดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเรามองถึงตั้งแต่จุดเล็กๆในบริษัทเองจนถึงภาพใหญ่โดยรวมของประเทศ ถ้าเราเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งที่จะสามารถขับเคลื่อนให้มีการรณรงค์เรื่องนี้ได้เนี่ยเราทำในทุกรูปแบบอยู่แล้ว กัลฟ์เนี่ยมองว่าเด็กๆเนี่ยเป็น แรงที่จะขับเคลื่อนในอนาคตของประเทศ เราอยากจะสนับสนุนทุกๆอย่างเลยที่ทำให้เด็กๆเหล่านี้เนี่ยได้พัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพแล้วก็เติบโตในอนาคต ดังนั้นเนี่ยเมื่อสองเรื่องรวมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็เรื่องการศึกษาหรือเรื่องการพัฒนาต่อยอดคนนะคะซึ่งภายใต้องค์รวมก็คือบริษัทกัลฟ์เนี่ยต้องการที่จะผลักดันให้มันเกิดความยั่งยืนในทั้งสองเรื่อง ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็เลยเป็นคำตอบที่ทำให้กัลฟ์เนี่ยต้องเข้ามาร่วมมือในการสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ แล้วก็เกิดประโยชน์กับประชาชนโดยรวมนะคะ
ส่วนการแข่งขันรอบ Fast Track ผลปรากฏว่า นายเจษฎากร นาคดีลก จากโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ และนายภูรินทร์ อินทุพูด จากโรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ได้รับชัยชนะ และคว้าสิทธิ์ในการจัดตั้งทีม เพื่อเข้าร่วมบูตแคมป์ สี่ วัน สาม คืน ณ ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จังหวัดสระบุรี สำหรับโครงการ Green Mission ปีที่ สอง ยังคงเปิดรับสมัครนักเรียนและครูที่ปรึกษาเข้าร่วมโครงการ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ซี ยู เรดิโอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก สี่ ห้า เก้า สอง สาม สภพล กำไย และธีรพลวัดเวียงคำถ่ายภาพ ธนกร วัสยานนท์ รายงาน